ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ แนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดที่ผ่านมานี่ ก็ให้หน่อยๆนะคะให้บ่หลายคู่นะคะให้หน่อยๆให้หางเดียวนะคะ เลขสามตัว บ่มีความฝันกับคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะ เพิ่นเป็นคนบ่เว้าหลายยายห้างเว้าหน่อยๆนะคะ ถามก็ค่อยเว้าบ่ถามก็บ่เว้านะคะ เป็นคนซื่อคนตรงนะคะ แนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ เลขเพิ่นงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้วิ่ง หก กับหนึ่งบนนะคะ บนอย่างเดียว ให้หกสามหกหนึ่งเลขสามตัวให้สามหกหนึ่งตัวกันคือหนึ่งสามนะคะ เลขออกสามหนึ่งล่างนะคะ นะคะ สามหนึ่งล่างให้บนออกล่างนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้อาจารย์คนล่าฝันก็ให้มาแล้วนะคะให้ลักษณะเดียวกันหน่อยๆนะคะบ่ให้ลายโตนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะอาจารย์โชคดีบ่
บอครับที่บน
โอ้ซื้อบนออกล่างนะคะ อาจารย์ให้หกสามให้หกหนึ่ง
ครับแม่นครับ
โตกันก็คือหนึ่งสามออกล่างเฉยเลย อาจารย์
ครับที่ที่ข้างบนครับ
อาจารย์ลงว่าบนอย่างเดียวเนาะ ถามว่าบนล่างก็ยังสิไข่ต่อไปนี้บนล่างแล้วเนาะค่ะอาจารย์
ครับ ครับแม่นครับตามนั้นแหละครับที่ส่งไลน์ไปให้แล้วครับ
บนล่างแล้วก็เน้นบนกันล่างสิมันบ่ค่ะอาจารย์
อ่าครับแม่นครับ
ช่วงนี้เวลางานบ่ค่ะ
บอกครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานครับ
อ๋อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานหยุด อ่า ถ้ามีความฝันจังใดจะมีโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับ
ถ้าบ่มีความฝันก็คลิปเดียวม้วนเดียวจบแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อ้าวงวดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนนทิยาพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับเอาเป็น
ฮัลโหล
วิ่งเก้าครับเก้าเก้าสี่ครับ
วิ่งเก้ากับสี่เน้นตัวได้ค่ะ
ครับเน้นที่เก้าครับ
เน้นเลขเก้าสามารถวิ่งได้บนล่างมันปะค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับ
ค่ะ
สองตัวจะเป็นเก้าสองครับ
เก้าสอง
เก้าสองกับ กับที่สองครับ
สี่สอง
ครับเลขสองสองตัวให้เป็นสองชุดครับ
เอาเลขสามตัวเลยค่ะอาจารย์
สามตัวเป็นหกเก้าสองครับ
หกเก้าสองนนทิยาก็เลขตัดออกมามันจะมีสามคู่มันจะมีเก้าสองสี่สองก็เลขกันให้หกสองได้ปะคะอาจารย์
ได้ครับได้ได้แบบนั้นได้ครับ
ย่านมันมาโตกันครึ่งวันที่ผ่านมาไหมคะ
ครับ
ตัวเน้นนี่คือหกสองไอ้คือเก้าสองแล้วมันบ่ค่ะ
ครับแมนครับเน้นไปที่เก้าสอง
เน้นเก้าสอง สี่สองกับหกสองนี่เป็นแค่โตกันมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับ
เอาสรุป แนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนะคะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด เลขวิ่งเลขแลนสามารถวิ่งได้บนล่างเน้นบนกันล่างเก้ากับสี่เน้นที่เลขเก้า จับคู่ให้ เก้าสองสี่สอง เก้าสองเป็นตัวเน้นหกสองกับสี่สองเป็นตัวกัน เลขสามตัวคือหกเก้าสองถูกป่ะคะอาจารย์
ครับถูกต้องครับ
อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะอาจารย์เพิ่นก็เป็นคนเว้าหน่อยๆเว้าบ่หลายนะคะแนวทางของเพิ่นกันหน่อยนะคะ บางครั้งถ้าว่ามีความฝันนี่จะคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะเลขเพิ่นจะมีสามตัวหางเดียวนะคะแล้วก็เลขวิ่งก็ มีสองตัวเน้นบนกันล่างนะคะเน้นตัวเดียวนะคะสองตัวหนึ่งสองตัวมาตัว สำหรับเลขสองตัวนะคะเลขสองตัวก็ยังให้มาแค่สองคู่สามคู่เน้นแค่คู่เดียวนะคะ อ่านนทิยา เป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์คนล่าฝันก็ติดต่อมาเด้อค่ะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะอาจารย์คนล่าฝันเพิ่นจะเป็นคน เอ่อพิการด้านสายตานะคะเพิ่นกะ ตาเพิ่นข้างหนึ่งจะบ่ค่อยดีนะคะเพิ่นกะเฮ็ดแนวทางให้อยู่กับทางช่องเฮามาเป็นปีแล้วนะคะปีสองปีแล้วนะคะแนวทางของเพิ่นกะ บ่เว้าหลายให้น้อยๆนะคะคลิปเดียวม้วนเดียวจบถ้ามีความฝันก็จังจะมาอีกคลิปหนึ่งบ่มีความฝันก็ จบเลยนะคะแต่ละงวดเพิ่นก็มักจะให้ต่องวดเป็นประจำนะคะแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ เพิ่นบ่ให้ บ่ได้ปล่อยไว้โดนนะคะให้ต่องวดเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะบ่ได้เว้าหลายใหญ่ห่างอ้าวสรุปนนทิยาจะอธิบายอีกรอบสำหรับแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนะคะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหก 67 ผู้ใดมักวิ่งมักแลนนะคะ สายวิ่งสายแลนนี่คือให้วิ่งเก้ากับสี่เน้นบนกันล่างนะคะ เน้นเลขเก้า จับคู่ให้เลขสามตัวห้างเดียวคือหกเก้าสองนะคะ เลขสองตัวกับเก้าสองสี่สองหกสองนะคะ เน้นที่เก้าสองนะคะ กันหกสองกับสี่สองเลขสามตัวห้างเดียวโคโลหกเก้าสองนะคะ นะคะเพิ่นให้แบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าตัดตัดจริงๆมันจะมีหกเก้าอีกหางหนึ่งนะคะ นะคะแต่ว่าตัดมาซ้ำนี่นะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยากะ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ